สวัสดีทุกท่านนะครับผมดูผม Router ตอนนี้กันใน Google น่าจะใช่นะ วันนี้เราจะมาแจกเกมมินิโปรไอพ่นกระสุนสีชมพูนะฆ่าตาย เราสามารถฆ่ากันตายได้โดยการที่ทุกคนเข้ามาในลิงก์มันก็จะมีไฟล์แบบนี้ใช่ไหมแล้วก็กดตรงนี้ครับกดดาวน์โหลดมา แล้วก็กดตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย ดาวน์โหลดต่อไป เอ้าทำไมไม่ได้วะ พังหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยนี่ลิงก์กูพังเอาใหม่ดิเทค2โอเคนะครับเมื่อทุกคนกดเข้าลิงก์มาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนก็กดเข้าไปที่ดาวน์โหลดตรงนี้เลยครับเนี่ย เนี่ยก็ใช้เป็นเฉพาะ Google ครั้งนี้เท่านั้นก็ได้นะ เลื่อนมาตรงนี้ไหมก็กดดาวน์โหลดไป โอเคได้แล้วครับเนี่ย กินธรรมะระวังติดลิขสิทธิ์นั่นแหละ หลังจากเรารอให้มันโหลดเสร็จก่อนนะงั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ตัดไปเลยครับ นี่ครับไฟล์ที่ทุกคนได้มา เสียงรบกวนแม่งเยอะชิบหายเลย ไฟล์ที่ทุกคนได้มาก็จะเป็นไฟล์นี้ครับไอพ่นไม่หมด ถ้าผมใส่ไฟล์ซิปแบบนี้คือมันโหลดแบบ APK เลยไม่ได้ครับมัน เป็นอะไรไม่รู้ มันโหลดแบบ APK เลยไม่ได้ก็เลยต้องเอามาใส่แบบไฟล์แบบนี้ แล้วก็กดแตกไฟล์ไปครับ ไม่ต้องอะไรมากครับเลือกเส้นทางปัจจุบันนี่แหละ เส้นทางปัจจุบันหาอะไรแตกไฟล์ไปเลยไม่ต้องสนใจอะไรหรอก หลังจากแตกไฟล์เสร็จก็เข้ามาได้เลยครับนี่ไงมินิ สีชมพู โคตรหายากกับภาคนี้บอกเลยเรากดเข้ามาตรงนี้แล้วก็กดติดตั้งได้เลยครับแค่นี้คุณก็เล่นได้แล้ว กดติดตั้งอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อให้มันติดตั้งก่อนนี่ไง เข้ามินิได้เลย เดี๋ยวลิขสิทธิ์เพลง เอานี่ก่อนดีกว่ามันกดยังไงนะทางซ้ายหรือขวาวะ ขวามั่งสตาร์ทเนี่ย โอเค เนี่ยเวลาเราจะเล่นคนเดียวก็กดอันรองสุดท้ายนะครับตรงนี้อ้าวเดี๋ยวผมจะขึ้นลูกศรให้ดู กูจะดีดนิ้วทำไมวะ เนี่ยตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราจะเล่นคนเดียวก็กดด้านบนครับ นี่ จริงๆนะมันแค่การฝึกซ้อมตัวนี้ ออกเนี่ยกดตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้มันก็จะเป็นการเล่นแหละครับ เนี่ยซูมได้เล่นลูกกระสุนไม่จำกัดไอพ่นไม่มีวันหมด เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันจะเจ็บเห็นไหมเลือดลดเห็นไหมเวอร์ชันนี้แหละสนุก ไอพ่นไม่หมดเนี่ยเขาชอบเล่นกันนะ แบบมันจะได้ใช้ลูกกระสุนไม่หมดไง แล้วก็ใช้ไอพ่นไม่หมดมันจะได้แบบเคลื่อนที่สะดวกแล้วก็ยิงได้เรื่อยๆนะ แต่ฆ่ากันตายเพื่อให้มันมีความสนุกไง แต่ถ้าคุณจะเล่นกับเพื่อนก็ ตัวที่3ครับตัวนี้แล้วก็กด นี่แล้วก็กดอันที่3อีก คนที่สร้างโลกก็ต้องกดเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกโลกได้เลยผมก็ไม่รู้ว่าโลกอะไรเป็นโลกอะไรนั่นแหละ และคนที่จะเล่นมันก็ รอให้มันมีตัวเลขตรงนี้นะถ้ามีหลายตัวเลขก็ กดแถวนี้เพื่อเลื่อนห้องได้แบบมันจะมีหลายห้องนะ และคนที่จะเล่นด้วยก็ต้องเชื่อมฮอตสปอตคนอื่นด้วยนะ เนี่ยแล้วก็กดเข้าไปตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะได้เองถ้ามีตัวเลขขึ้นนะ และถ้าจะเล่นเซิร์ฟใช่ไหมตรงด้านบนสุดใช่ไหมหรือว่าอันที่สองวะ อันที่สองนี่แหละครับ เนี่ยเห็นไหม เซิร์ฟเฮลอะไรไม่รู้ แต่มันเล่นได้ไม่มีคนเล่นหรอกเพราะว่ามันเป็นเกมดักแก่แล้วครับ เอาละครับวันนี้เรามาแจกสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับจบไปเลยเย้บาย เย้บายอะไรเนี่ย สำหรับใครที่ ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้มั้ง อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กันด้วยนะครับนะ จบไปเลยเย่ บาย